อาหารที่ทำงานวันนี้นะคะ ผัดมะเขือดำเนาะ ปาปริก้า ปลาอบมะเขือเทศนะคะ ชีสขนมปังอบร้อนๆ กับเฟรนช์ฟรายจ้า มามา กินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะยายจ๋าช่วงนี้ทำงานทุกวันเลยนะคะ ไม่มีเมนูลงอืมมากินอาหารกลางวันที่ทำงานดูหน้าตาไปด้วยกันนะคะ วันนี้มีผัดมะเขือดำอบปลามะเขือเทศเนาะ เฟรนช์ฟรายนะคะ สลัดแล้วก็ ขนมปังชีส อบร้อนๆนะคะ เดี๋ยวตามด้วยกาแฟเนาะนี่แหละ ดูความ ก็ใช้ได้อยู่นะ อืม ร้อนๆเลยนะพี่น้องจ๋า มามาค่ะ เมนูชั่วคราวเนาะ อืม ฟังเสียงกรอบ อืม ชีสตัวนี้อร่อย เขาเรียกว่า เขาจะเค็มไม่เฉยนะคะ มันมันเค็มๆเนาะ อืม รู้สึกว่าปลาก็จะอบใส่ชีสเหมือนกัน อ๋อ ไม่ใช่เนื้อปลา อ่า เก้ากูล ไก่งวงนะคะ นึกว่าเป็นเนื้อปลา อืม รสชาติโอเค พรุ่งนี้อยู่บ้านนะคะ เตรียมตัวนะ หาเมนู แซ่บๆกับเมนูเห็ด ที่เจ้ส่งมาให้เนาะ กลับบ้านบอกเลยว่าทำงานเหนื่อยมาก วิ่งใส่ลูกใส่หลานก็ กินง่ายๆตามที่ทำอาหารให้เด็กเลยนะคะ ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> อีเจ๋วหมดแหงนะพี่น้องเด้อ <laughs> มะเขืออบ เกลือพริกไทยแล้วก็น้ำมันโอลิโอแลบเนาะก็โอเค ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องจ๋า เนาะรวมด้วยช่วยกันดูแลซึ่งกันและกัน อืม อบ อ่าไก่งวงนะคะ เก้าคูณเนาะ อืม อืม เดี๋ยวมากัดชีสร้อนๆด้วยกัน อืม อืม
You must be the fresh one.
ร้อนๆอร่อยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนมาแล้วเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อีเจ๋วจะกินต่อแล้วค่ะ <laughs> อืม